สวัสดีครับ วันนี้ยอดคนพลัดถิ่นจะพาทุกท่านมากินจับฉ่ายครับ นี่ผมได้เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่สารพัดผักเลยครับ ใช้เตาอั้งโล่ครับ ในการทำอาหารครั้งนี้ครับ หม้อเบอร์ที่แปดครับหม้อเบอร์ยี่แปดอยู่กันสองคนครับ แต่กินหม้อขนาดนี้ครับ กี่วันถึงจะหมดครับทำครั้งเดียวกินได้ สามถึงสี่ วันเลยครับนี่ผมเป็นอาหารที่ผมชอบรับประทานมากครับ ประหยัดครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ครับ ที่จะต้องใส่กันแล้วแต่ชอบ แต่อันนี้ผมใส่โครงไก่กับกากหมูครับ กากหมูติดมันนี่สุดยอดครับตั้งเตาจนต้มให้เปื่อยเลยครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่ครับ ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยครับ ต้มจับฉ่าย อันนี้ตั้งได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ครับ น้ำยังไม่เดือดนี่ครับ มาดูครับน้ำเดือดแล้วครับนี่ผักก็เริ่มเปื่อย อันนี้ประมาณสองชั่วโมง
คำ
ครับประมาณสองชั่วโมง
สั้นๆที่ความยาวมัน
ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเขาอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อไก่จะหลุดหมดครับ
บ่ถึงนา ที นาที
เนื้อติดโครงไก่ครับจะหลุดหมด
สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ
กระดูกกากหมูนี่เปื่อยแน่นอนครับนี่ครับเมื่อเช้านี้ผมกินเป็นมื้อที่สี่แล้ว ข้าวร้อนๆครับ วันนี้ต้องไปนครปฐมครับก็เลยตื่นมากินแต่เช้า ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำอาหารครับ เอาเมนูนี้มาอุ่นแล้วก็ใส่ได้เลยครับนี่ต้องขอทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปไม่ทันหัวหน้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ